อันนี้ก็อยู่ขนำบ้านเรานี่แหละอ่า ต่อไปเด็ก หนุ่มหล่อยิ้มอยู่ตีกลองใบเดียวได้แก่เด็กชายสุภมิตรศรีรักษา นะคะ มือพิณ ยืนหน้ายิ้มติดโบอยู่ด้านหลังที่ป หก ได้แก่เด็กหญิงธมนวันสารแสนค่ะ มือเบสมือเบสอันนี้ต่อไปจะก้าวหน้าเป็นมือพิณได้แก่เด็กชายฤทธิ์ณรงค์ นามสกุลอุตสาใช่ไหมคะต่อไป คุณ คุณคนเนี้ยคุณคนเนี้ยตีฉิงเนี่ย นะคะได้แก่เด็กชายเกียรติศักดิ์ค่ะมีระวงศ์ นะคะแอบซ่อนอยู่ข้างหลังตัวเล็กๆเสื้อสีเหลือง ตัวเล็กๆเสื้อสีเหลืองออกมาเร็วแม่เล็กจังเลย เพิ่งมาเพิ่งมาโรงเรียนเราประมาณเขาเริ่มซ้อมโปงลางพอดี เลยยังจำชื่อชื่อเล่นเขาชื่ออะไรนะชื่อเดฟชื่ออาจจะเดฟนะแต่หุ่นอาจจะไม่เดฟ นะชื่อเดฟนะคะส่วนนักโปงลางสาวสวยยืนอยู่ตรงกลางได้แก่เด็กหญิงสิริวิมลอินทนนท์ วันนี้พร้อมแล้ว ที่จะทำการแสดงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ขอเชิญรับชมและรับฟังหน้าบัดนี้ค่ะ